สวยๆมาอีกแล้วค่ะ ซิ่นหมักโคลนทอมือของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ งานมาใหม่ล็อตนี้มีหลายสีและหลายผืนให้เลือกชมค่ะ ใครมีเสื้อสีอะไรก็สามารถเลือกเอาไปใส่กับเสื้อได้เลยค่ะ ชุดนี้เป็นซิ่นหมักโคลนนะคะ ทอมือค่ะ ลักษณะของซิ่นหมักโคลนก็คือเนื้อนุ่ม ทิ้งตัว พริ้ว ใส่สบายค่ะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วรับประกันว่าเป็นผ้าทอมือแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของศรีสัชนาลัยสุโขทัย เราผ่านการบุผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วเย็บติดกันสามารถสวมใส่ได้เลยค่ะ สีไม่ตกผ้าไม่หด เพราะว่าเราดูแลฟิกสีให้ท่านแล้วอย่างเรียบร้อยนะคะ ทุกผืนสวยหมดค่ะ นกรับประกันว่า ทุกผืนสวยแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนเลือกเอาอันนี้มาใหม่ค่ะ งานเพิ่งเข้านกก็เลยนำมาฝาก